สวัสดีครับ ทั่วไทย by โกดำวันนี้เราไปติดตามข่าวทั่วไทยมากมาย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
หนุ่มระยองซิ่งเก๋งหักหลบรถปีนเกาะกลางถนนชนต้นไม้ใหญ่รถพลิกคว่ำหงายท้องหวิดดับ เมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ร้อยตำรวจเอกวินัยเมียนสิริ รองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองระยองประจำห้องวิทยุ ได้รับโทรศัพท์จากพลเมืองดีแจ้งว่า มีเหตุรถยนต์ปีนเกาะกลางถนนชนต้นไม้ใหญ่ล้มแล้วพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ที่บนถนนสุขุมวิทขาเข้าตัวเมืองระยองหน้าบริษัทไทยน้ำทิพย์จำกัด ขอให้ไปตรวจที่เกิดเหตุด้วย จึงได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบและเดินทางไปที่เกิดเหตุ ที่เกิดเหตุพบรถยนต์พลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้า สภาพรถเสียหายทางด้านหน้าและยังพบว่าต้นไม้ใหญ่ที่ปลูกบนเกาะกลางถนนโค่นล้มรากไม้ฉีกขาดได้รับความเสียหาย จากการสอบถามนายพิสารล่างน้อยอายุ สี่สิบสอง ปี เจ้าของรถยนต์อยู่ในอาการตกใจเดินดูความเสียหายบริเวณรอบตัวรถยนต์ได้เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุได้ขับรถคันดังกล่าวมาจากเขตอำเภอมาบตาพุดอำเภอเมืองจังหวัดระยองเพื่อจะกลับมาบ้านพัก ขับมาด้วยความเร็วมาถึงจุดเกิดเหตุ ได้มีรถยนต์ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนขับอยู่เลนขวาสุด และหักหลบมายังเลนกลางทำให้รถของตนที่ขับมาด้วยความเร็วเสียหลักปีนฟุตบาทและชนต้นไม้ใหญ่อย่างแรงจนต้นไม้เสียหาย ทำให้รถพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้า ส่วนตัวเองไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด เนื่องจากได้คาดเข็มขัดนิรภัยจึงปลอดภัยไม่ได้รับอันตรายขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณหนิงอนิสรณ์คุณธีรวัฒน์อินทิพันธ์ผู้สื่อข่าวจังหวัดระยอง จังหวัดสระแก้วรถบรรทุกกระดาษรีไซเคิลเบรกแตกพุ่งชนรถยนต์บริเวณทางขึ้นลงเขาช่องตะโก เมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ร้อยตำรวจเอกพงษ์พิเชษฐ์ธนพิสุทธิ์กุลรองสารวัตรสอบสวนสภ.ตาพระยาได้รับแจ้งจากกู้ชีพอบต.ทับลาดว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันขณะขึ้นลงเขาช่องตะโก ถนนสาย สามสี่แปด สระแก้วบุรีรัมย์บ้านใหม่ไทยถาวรหมู่ห้า ตำบลทับลาดอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บติดภายในรถยนต์จำนวนมาก จึงรายงานให้กับพันตำรวจเอกวัฒนชัยแสงฤทธิ์ ผู้กำกับการสภ.ตาพระยารับทราบและเดินทางลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบรถยนต์ชนกันบนช่องเขาตะโก เป็นรถเทรลเลอร์ชนกับรถบรรทุกสิบล้อ และรถกระบะสองคัน กีดขวางการจราจรทั้งสองช่องทาง ไม่สามารถสัญจรได้ ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บสาหัสติดอยู่ภายในรถสามราย จากจำนวนผู้บาดเจ็บทั้งหมดเจ็ดราย เป็นชายสอง หญิงสาม เด็กสอง ซึ่งในจำนวนนี้บาดเจ็บสาหัสสองราย เจ้าหน้าที่กู้ชีพอบต.ทับลาด มูลนิธิลูกกตัญญู จุดวัฒนานคร เจ้าหน้าที่ทหารเฉพาะกิจตาพระยา และเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ตาพระยา ได้เข้าช่วยเหลือ และใช้เครื่องตัดถ่างนำผู้บาดเจ็บออกจากตัวรถ เพื่อนำส่งโรงพยาบาลตาพระยาอย่างเร่งด่วน จากการสอบสวนทราบว่ารถบรรทุกกระดาษรีไซเคิลเกิดเบรกแตกขณะลงเขา พุ่งเข้าชนกับรถกระบะจำนวนสองคัน สภาพพังยับเยิน และพุ่งมาชนรถบรรทุกหกล้อ จนพลิกคว่ำ ซึ่งมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย ที่โรงพยาบาลตาพระยา ทราบชื่อต่อมาคือนายธนพงษ์กันเกตทิม อายุ สามสิบแปด ปี เป็นคนขับรถกระบะ ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหกรายประกอบด้วย นายมานพหงประเสริฐ อายุ สามสิบเก้า ปี เด็กหญิงนิชากันเกตทิม อายุ สิบสาม ปี เด็กชายหนึ่งเดียวพันจังหวัด อายุ สิบสี่ ปี นางเอมิกาพันจังหวัด อายุ ห้าสิบหก ปี นายสุประชัยชูใส อายุ สามสิบสี่ ปี และนางสาวจรัญทองชิง อายุ สามสิบห้า ปี หลังเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ต้องปิดเส้นทางสาย สามสี่แปด ช่องเขาตะโก ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง เพื่อเคลื่อนย้ายรถที่เกิดอุบัติเหตุ ออกจากจุดเกิดเหตุช่วงโค้งพังกำไล ส่งผลทำให้การจราจรบนเส้นทางดังกล่าว มีรถสะสมที่ฝั่งอำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ และอำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้วจำนวนมาก จนถึงเที่ยงคืนจึงสามารถเคลียร์พื้นที่ให้รถยนต์สัญจรไปมาได้ วันนี้เวลา แปดนาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ตาพระยา ทหาร หน่วยกู้ชีพทับลาด กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อพปล เข้าเคลียร์พื้นที่จนสามารถสัญจรได้ตามปกติ ขอขอบคุณภาพข่าวจากหน่วยกู้ชีพอบต.ทับลาด คุณสมศักดิ์สารการ บูรพาทีวีออนไลน์ พระตาชีเปิดครัวเลี้ยงอาหารชาวบ้านน้ำท่วม ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสอง สั่งช่วยเต็มที่ทุกพื้นที่ หลังจากมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมบ้านเรือน ถนน และพื้นที่ทำกิน พระครูพลพจน์ธรรมรัตน์ เจ้าอาวาสวัดวงกฏบรรพต วัดตาชี ออกปัจจัยส่วนตัว เปิดครัวบริเวณศาลาหมู่ห้า หัวพานน้ำ ทำข้าวกะเพราข้าวไข่เจียว แจกจ่ายให้ชาวบ้านบ้านตาชี และพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ขณะที่นักรบสีน้ำเงินเร่งช่วยเหลือชาวบ้านจากฝนถล่มน้ำป่าไหลหลาก พันเอกรณชัยเวียงวงศ์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้มีการสั่งการด่วนให้กำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยชุดเคลื่อนที่เร็ว ร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอยะหาและผู้นำชุมชนในพื้นที่ตำบลยะหา ตำบลบาโละ ตำบลละแอ อำเภอยะหา จังหวัดยะลา ลงสำรวจพื้นที่น้ำท่วมหลังเกิดฝนถล่มอย่างหนักเมื่อคืนนี้ ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมหมู่บ้าน ซึ่งครั้งนี้มีหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมหลายหมู่บ้าน และบางพื้นที่ รถเล็กไม่สามารถสัญจรไปมาได้ และทั้งนี้จะมีการประสานความร่วมมือกับส่วนราชการอำเภอยะหา และเตรียมยุทโธปกรณ์ในการออกช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในขั้นตอนต่อไป ทั้งนี้ได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัย พร้อมประสานการติดต่อเพื่อขอความช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณอับดุลหาดีเจ๊ยอ ผู้สื่อข่าวจังหวัดยะลา ผู้บังคับการกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สี่หก นำน้ำดื่มสะอาดและยารักษาโรค ให้แก่ชาวบ้านที่ประสบอุทกภัย พันตำรวจตรีอเนชาตาวัน ผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สี่หก พร้อมกำลังพล เดินลุยน้ำท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง นำน้ำดื่มสะอาดและยารักษาโรคผิวหนัง น้ำกัดเท้า ไปมอบให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่หมู่หนึ่ง บ้านบาโอะ ตำบลโละจูด อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส และหมู่หก บ้านตำเสา ตำบลคอเลาะ อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเกี่ยวกับน้ำดื่มในเบื้องต้น โดยระดับน้ำในพื้นที่สูงมาก ถนนบางสายในหมู่บ้าน รถทุกชนิดผ่านไม่ได้ นอกจากต้องใช้เรือเพื่อออกไปพื้นที่ข้างนอกเท่านั้น คาดว่าคืนนี้หากฝนยังไม่หยุดตก ประชาชนจะได้รับความเดือดร้อนมากกว่าอีกหลายเท่า เพราะการสัญจรออกจากหมู่บ้านเป็นไปด้วยความยากลำบาก ทั้งนี้ผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สี่หก พร้อมกำลังพลได้เข้าไปเยี่ยมเยียนประชาชนที่ศูนย์พักพิงผู้ประสบอุทกภัย ที่ศาลาอเนกประสงค์ หมู่หก บ้านตำเสา ตำบลคอเลาะ อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส มีประชาชนอพยพเข้ามา เก้า ครัวเรือน จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน พร้อมมอบน้ำดื่มสะอาด และยารักษาโรคผิวหนัง น้ำกัดเท้า ไว้เพื่อบรรเทาในเบื้องต้นอีกด้วย ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณสกาลียาดอเลาะ ผู้สื่อข่าวจังหวัดนราธิวาส ศรีสะเกษ ผู้การตำรวจสั่งตั้งด่านตรวจเข้มต้านโควิด สิบเก้า ยืนยันยังไม่พบผู้ติดเชื้อ ที่บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันปตท.ชุมชนสะพานขาว ถนนสายศรีสะเกษอุทุมพรพิสัย อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ พลตำรวจตรีสันติเหล่าประทาย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษ ได้สั่งการให้พันตำรวจเอกเทพพิทักษ์แสงกล้า ผู้กำกับการสภ.เมืองศรีสะเกษ นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งจุดตรวจจุดสกัดป้องกันบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีการตรวจเข้มรถทุกคันที่ผ่านเข้ามาในเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ มีการวัดอุณหภูมิและแจกเจลล้างมือให้กับผู้ขับขี่รถและผู้โดยสารทุกคน รวมถึงมีการสอบถามว่าเดินทางมาจากจังหวัดกลุ่มเสี่ยงหรือไม่ หากเดินทางมาจากจังหวัดกลุ่มเสี่ยง ได้แนะนำให้ไปตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และหากพบว่าผู้ขับขี่และผู้โดยสารไม่สวมหน้ากากอนามัย หรือไม่มีหน้ากากอนามัย ก็จะนำเอาหน้ากากอนามัยให้สวมไว้ทันที โดยหากบุคคลใดมีอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส และมีอาการป่วยน่าสงสัย จะนำตัวไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลศรีสะเกษทันที เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเต็มที่
เบื้องต้นนะครับขออนุญาตนำเรียนเรื่องโควิดก่อน ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษขณะนี้ ยังไม่พบผู้ติดเชื้อนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีการ ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัด แล้วก็ตอนนี้เรามีมติ ให้ตั้งจุดตรวจคัดกรอง เขตรอยต่อจังหวัดอื่นที่จะเข้ามาในพื้นที่เรา จำนวน สิบห้า จุดนะครับ ก็มีกำลังเจ้าที่ตำรวจเป็นหลัก แล้วก็มีกำลังทั้งปกครองสาธารณสุขร่วมปฏิบัติ ในในจุดตรวจทุกจุดครับ ส่วนเรื่อง เอ่อช่วง โควิดกำลังแพร่ระบาดพี่น้องประชาชนอาจจะ เอ่อ มีปัญหา ในการใช้ชีวิตบ้างนะครับในส่วนของตำรวจก็จัดตำรวจ ออกประชาสัมพันธ์ ให้ชาวบ้านระวังป้องกันตัวเองเรื่องโควิด รวมถึงประชาสัมพันธ์เรื่องอุบัติเหตุ เรื่องปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่นะครับ เราเพิ่ม กำลังของตำรวจในการออกตรวจ ในทุกพื้นที่มากขึ้นนะครับ ท่านผู้บัญชาการก็ ให้ นโยบายเกี่ยวกับ หนึ่งอำเภอหนึ่ง safety zone ก็คือจุด เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับ อาชญากรรมทั้งหมดในพื้นที่ครับ กำลังช่วงนี้เราใช้เต็มที่ครับแล้วก็มีกำลังของฝ่ายทหารและก็ปกครอง ร่วมในการระวังป้องกันภัยให้กับพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณสิริเกตหมายสุข ผู้สื่อข่าวจังหวัดศรีสะเกษ คุมเข้มแรงงานต่างด้าว ห้า ด่าน รอบจังหวัดพังงา หลังจากเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา จังหวัดพังงาจึงได้ออกประกาศจังหวัดที่ หนึ่งทับสองห้าหกสี่ เรื่องสั่งปิดสถานที่ และกำหนดมาตรการเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า โดยสั่งห้ามเล่นการพนัน สั่งปิดชั่วคราว ถนนคนเดิน หรือตลาดนัดที่มีลักษณะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว สั่งให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าเมื่อออกจากบ้าน ห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานเข้าออก และเพิ่มมาตรการสแกน Seal and Clean พร้อมตั้งด่านตรวจวัดอุณหภูมิ และคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้าออกและผ่านจังหวัดพังงาอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะแรงงานต่างด้าว และผู้เดินทางมาจาก แปด จังหวัดเสี่ยงสูง สมุทรสาคร ระยอง ชลบุรี กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ นนทบุรี นครปฐม จันทบุรี ที่จะต้องกักตัว สิบสี่ วัน เมื่อเดินทางเข้าพักที่จังหวัดพังงา ซึ่งการแพร่ระบาดระลอกใหม่จนถึงขณะนี้ จังหวัดพังงายังไม่พบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นครนายก ประชาชนแห่ซื้อกุ้งจากผู้ประกอบการบ่อเลี้ยงกุ้งในพื้นที่ เพื่อความมั่นใจในการบริโภค โดยการกำกับดูแลของเจ้าหน้าที่ภาครัฐ ตามนโยบายควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด ที่ลานจอดรถหน้าศาลากลาง จังหวัดนครนายก สำนักงานประมงจังหวัดนครนายกร่วมกับ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครนายก เปิดบริการให้ผู้ประกอบการจากบ่อกุ้งในพื้นที่ ได้นำกุ้งขาว กุ้งกาม มาจำหน่ายให้กับประชาชน ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนที่เป็นผู้บริโภคและร้านค้าที่เดินทางมารอซื้อตั้งแต่เช้า ในขณะที่เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐก็ได้ทำความสะอาด และควบคุมมาตรการการเข้าออกและตรวจวัดอุณหภูมิ จัดลำดับการซื้อตามหมายเลข ทำให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ซึ่งได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายเป็นอย่างดี ในการจำหน่ายกุ้งจะมีการจำหน่ายทุกวันอังคารและวันพฤหัส และทุกวันอาทิตย์ คาดว่าจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและช่วยเหลือผู้ประกอบการได้อีกทางหนึ่ง
ไม้กินเผ็ดจ้าไม้กินเผ็ด ไม้กินเผ็ดจ้าไม้กินเผ็ด
เอ๊ะคนที่ไหนนะ
ขอนแก่น หลายคนต้องเลิกปลูกพริกเพราะพริกเป็นโรคเชื้อรา มีโรคและแมลงมารุมเร้าหลายอย่างและอีกหลายคนต้องใช้สารเคมีกับพริกมากมายแต่รายนี้เจ้าของตลาดสีเมืองทองขอนแก่นเขาบอกว่าการปลูกพริกไม่ให้เป็นโรคเชื้อราวิธีง่ายๆคือพริกกินธาตุอาหารมากกว่าสิบชนิดแต่เกษตรกรให้พริกกินปุ๋ยแค่ เอ็น พี เค คือธาตุอาหารหลักเท่านั้น
พืชต้องการธาตุอาหาร สิบหก ชนิด ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม คาร์บอน แคลเซียม ซัลเฟอร์ เหล็ก แมงกานีส ทองแดง โบรอน โมลิบดีนัม กินฮอดสังกะสีด้วยครับต้นไม้เนี่ย
ดังนั้นจึงต้องเพิ่มธาตุอาหารรองให้ครบสิบกว่าชนิดแล้วต้นพริกจะแข็งแรงไม่มีโรคและแมลงมารบกวน
พี่น้องเราเนี่ยจะให้แต่ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม คือ เอ็น พี เค สิบห้า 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 สิบหก แปด แปด เก่งหลายแม่นบ่ครับอันนี้
สำคัญสุดคือดินที่ปลูกถ้าเต็มไปด้วยสารเคมีที่ใส่ไว้เดิมพริกก็แย่ฉะนั้นจะต้องวัดค่า พี เอช เติมอินทรีย์วัตถุให้ดินเป็นธรรมชาติแบบเดิมๆมากที่สุด
คือเหมือนคนถ้ากินอาหารครบห้าหมู่ไม่เจ็บไม่ป่วย พืชถ้ากินอาหารครบ สิบหก ชนิด พืชจะมีภูมิต้านทานด้วยตัวเอง
สรุปว่าคนขอนแก่น
สู้ชีวิต แอะอ้าวถ้าเรารู้ใจพืชรู้ใจพริกจึงไม่ต้องมาขยุกขยิกให้เสียเวลาและขาดทุนเด้อ <laughs> สีบอกให้สีเมืองทองขอนแก่น
แก่นคือแก่นสารลูกลูกหลานหลานจงจือจดจำ
มา